ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของคุณช่วงนี้อาจจะยังมีความไม่แน่ไม่นอนอยู่บ้าง หรือคุณอาจจะมีการ ชั่งใจเกี่ยวเรื่องของงานของคุณหลายอย่าง จนทำให้รู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะต้องใช้เวลาในการเลือกในการตัดสินใจค่อนข้างมาก ช่วงนี้อาจจะมีหลาย ๆ อย่างเข้ามาค่อนข้างมากทำให้คุณลังเลและไม่แน่ใจในเรื่องของการทำงาน อีกทั้งชาวลัคนาราศีมิถุนบางคน อาจจะเป็นคนรับอาสาหรือรับผิดชอบงานที่อาจจะเหนือกว่าที่คุณจะรับผิดชอบได้ อาทิเช่น คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานมาเกินความสามารถของคุณ หรือมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก ก็ขอให้คุณพินิจพิจารณาให้ดีว่า คุณจะรับมือกับมันได้อยู่หรือเปล่า หรือคุณควรจะรับอาสางานที่หนักอึ้ง หรือเกินกำลังความสามารถของคุณหรือเปล่า ดังนั้นก็ขอให้คุณอย่าประมาท เพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียหายกับคุณได้ ในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในเรื่องของการงานช่วงนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ งานยังไม่แน่ไม่นอน แต่ก็ยังมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาคุณ ขอให้เชื่อมั่นได้ว่าการตัดสินใจและใช้เวลาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้อย่างไม่ยากเลย ทางด้านการเงิน การเงินช่วงนี้คุณอาจจะต้องเสียการเงินไปกับจุกเรื่องของจุกจุกจิกจิกเป็นอย่างมาก การเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังนี้ในเดือนมิถุนายน คุณค่อนข้างที่จะอาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานจุกจุกจิกจิกที่อาจจะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แม้กระทั่งลูกน้องอาจจะทำให้เสียหายในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวเรื่องของการเงินก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณอาจจะเสียเงินไปกับการศึกษาหาความรู้ หรือการเพิ่มทักษะให้กับตัวคุณเอง หรือเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเข้าคอร์ส การเรียนภาษา แม้กระทั่งการเดินทางต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องพวกนี้ก็อาจเป็นไปได้ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเสียอารมณ์ไปกับลูกน้องของคุณ ที่อาจจะทำเรื่องเสียหายหรือขอมาขอความช่วยเหลือคุณทำให้คุณหลีกเลี่ยง หรืออาจจะหงุดหงิดใจที่อยู่ดีๆก็มีเรื่องเสียเงิน มาจากคนอื่นก็อาจเป็นไปได้ ก็ขอให้คุณมีใจหนักแน่น อย่าผลีผามหรือตัดสินใจด่วน หรืออย่าใช้อะไรตามใจตนเองมากเกินไปนัก การซื้อของจุกจุกจิกจิกให้กับตัวเองก็อาจจะเป็นผลเสียอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ก็ขอให้คุณรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย การเงินของคุณก็จะทุเลาเบาบาง และจะสามารถรักษาความมั่นคงในเรื่องของการเงินให้คุณได้ ในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามา หรืออาจจะมีคนที่คุณกำลังมองมองอยู่ แต่คุณก็ยังไม่ค่อยสมใจนัก รวมทั้งคนที่คุณหมายตาอาจจะมีคู่แข่งค่อนข้างมาก ที่อาจจะเข้าหากันไม่ค่อยถึง แต่ช่วงนี้คุณก็จะมีโอกาสดี โอกาสใหม่ๆ หรือมีจังหวะฟุกๆ ที่จะทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆ ทำให้คุณมีชีวิตชีวามากขึ้น รวมทั้งบางคนอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆ ที่เล็งเอาไว้ หากลุกเข้าไป หรือทำความเข้าใจ หรือทำความรู้จักกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูง แต่ก็ขอให้ใจเย็นๆ อย่าผีผาม อย่าร้อนรนจนเกินไป หรือลุกมากจนเกินไป ก็อาจจะเสียโอกาสที่ดีๆได้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆในเรื่องของทัศนะความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันนัก ก็ขอให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนหรือเอาแต่ใจตนเองมากเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีความเห็นเป็นตัวของตัวเองสูง อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หากประนีประนอมกันได้ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนกับคู่ของคุณ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการสร้างความมั่นคง ในเรื่องของอนาคตได้ดีเลยทีเดียว จะมีโอกาสที่จะเสาะหาแนวทางใหม่ๆ ในการหาเงินหาทอง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ฉะนั้นโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานการเงินของคุณช่วงนี้อาจจะค่อยๆพินิจพิจารณา ค่อยๆดูว่าการงานการเงินของคุณไปอยู่ในทิศทางใด อย่าผลีผามหรือตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าควรจะอยู่ในทิศทางใดและลงมือทำอย่างตั้งใจและหมั่นเพียรคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของความรัก หากมีความ ซื่อตรงต่อกัน หากมีความมุ่งมั่นที่จะสานสัมพันธ์กัน ก็ขอให้เปิดใจ อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกัน โอกาสดีๆ ในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความผูกพัน หรือมองกันในเรื่องของอนาคต ก็จะประสบความสำเร็จได้ดีเช่นเดียวกัน